ยังเจอนี่ เพื่อนที่ปรึกษาจากสามมุมโลก กรุงเทพ ปารีส ซานฟรานซิสโก
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Young Journey อีกครั้งนะคะ กับพวกเรา 3 คนฝนก้อยเอิร์ธนะคะ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วหัวข้อที่มาคุยในวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่หลายๆคนกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในประเทศไทย คุณอยู่ประเทศอื่นคุณอาจจะได้หลั่นล้าแล้ว แต่ในไทยไม่ใช่นะคะ ทุกคนก็ยังคง work from home กันอยู่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง work from home นั่นเอง หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า work from home เนี่ยที่ไทยเนี่ยเป็นอย่างนี้ แล้วอาจจะสงสัยว่า work from home ที่ต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนกันหรือเปล่า มันเป็น home เหมือนกันแต่มันต่างกันไหมนะคะ
อืม
วันนี้เนี่ยจะมาชวนก้อยกับเอิร์ธมาคุยดีกว่า เพราะว่าเอิร์ธเนี่ยก็ทำงานอยู่ที่ปารีสเนาะ ส่วนก้อยเนี่ยก็คือทำงานอยู่ที่ซานฟรานซิสโก ก็อยากจะฟังว่า เอ้ย มันเหมือนหรือต่างกันยังไงดีก้อย อะใครเริ่มก่อน เอาก้อยเริ่มก่อนก็ได้ว่า work from home ที่ซานฟรานคำถามแรกคือ
ได้
work from home มานานเท่าไหร่แล้ว และสองก็คือเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็ work from home มาแบบตั้งแต่มีนานะก้อยว่า
มีนาปีที่แล้ว
ก็คือประมาณปีปีหนึ่งกับ4เดือนแล้วเนอะหรือเกือบ5เดือนก็คือเกือบปีครึ่งซึ่งมันก็จะต่อเนื่องไปอย่างน้อยจนถึงกันยาก็คือน่าจะประมาณปีครึ่งพอดี
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับใช่ไหม
เนี่ย อันนี้คืออย่างน้อยตอนนี้ยังไม่ได้กลับใช่
โอ้โห
จนตอนนี้รู้สึกว่ามันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เนอะทีนี้ก็จะบอกก่อนว่าตอนแรกที่บริษัทประกาศว่าทุกคนจะ work from home ก็คิดว่าโอ้โหสงสัยคงชิลชิลก็คือแบบนึกออกไหมแบบดูหนัง ไปออกไปกินร้านกาแฟหรือว่าแบบแอบเลิกงานเร็วไปแบบไปเดินเล่นอะไรต่างๆใช่ไหมคืออันนั้นคือสิ่งที่คิด
ความฝันสิ่งที่คิด
ใช่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนที่ไทยเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะก็คือรู้สึกว่า งานเยอะขึ้นมากแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความเครียดหรือความกดดันอะไรบางอย่างที่เราไม่เห็นว่าเพื่อนๆทำอะไรอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำมากกว่าเดิม หรือว่ามันไม่มีเส้น ขีดชัดเจนระหว่างกลางวันว่าต้องไปกินข้าว กับอันนี้เวลาทำงานหรือเวลาพักเบรกหรือว่า5โมงเราเลิกงานได้แล้วอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้มีเหมือนแบบ เส้นที่มันขีดชัดเจนแล้วเราต้องเปลี่ยนบริบทหรือเปลี่ยน สิ่งที่เราทำอะมันกลายเป็นว่าเบลอไปหมดเลยก็คือรู้แค่ว่าตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวทำงานอีกทีก็คือเย็นเลยคือมันไม่มีแบบว่าพักกลางวันไปกินกาแฟหรือว่าอะไรเงี้ยไม่มีเพราะว่าเมื่อก่อนมันยังเห็นเนอะว่าแบบอะทุกคนลุกไปหมดแล้วอะฉันต้องไปละใช่ไหมตอนนี้มันไม่มีใครลุกเพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วก็มีอีเมลเข้ามามันก็เลยทำให้แบบ
<chuckles> ใช่
รู้สึกว่าทำงานหนักขึ้น
ต้องบอก context ก่อนบริบทหลายๆคนก็คือที่ซานฟรานอ่ะมันเป็นยังไงก้อยปกติถ้าไม่
อืม
work from home ก้อยนั่งรถบัสหรืออะไรยังไงไปทำงานยังไงคะ
ได้ คือถ้าปกติไม่ work from home เนอะ ก็ตื่น 7 โมงเช้าเนอะแล้วก็นั่งรถบัสประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เอา
เพราะว่าตอนบ้านอยู่ SF แต่ว่าออฟฟิศอยู่ที่ Redwood City เนอะก็คือนั่งรถบัสประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ไปถึงออฟฟิศ
อืม
ไปถึงออฟฟิศก็ต้องกินข้าวเช้าก่อน ยังไม่เริ่มงาน
อืม
กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ต้องกินกาแฟต่อ ก็คือต้องเดินไปแบบไปบาริสต้ากินกาแฟ
โอ้โห
ก็คือเริ่มงานจริงประมาณ
คนมีอาหาร
10 โมง
อืม
โอ้โห
อะไรนะ เออ ก็แบบ แต่คืออันนั้นน่ะมันรู้สึกว่าทุกคนมันทำคล้ายๆกันอะเหมือนเราไปโรงอาหารเราก็เห็นคนเยอะมาก
อืม
หรือเราไปกาแฟก็เห็นว่าเอ๊ะแกก็มาต่อแถวซื้อกาแฟอยู่ มันก็ไม่มีใครแบบว่าทำงานนึกออกไหมแต่ว่าพอมาทำงานที่บ้านเนี่ยมันเหมือนกับเราไม่เห็นว่าเพื่อนทำอะไร
เออ
แต่เราเห็นในสิ่งที่มีตรงหน้าคืองาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหลือแค่เราที่ว่าต้องทำงานให้มันเกิดขึ้นมาจนกระทั่งก็คิดว่ามันเป็นธีมที่เห็นค่อนข้างชัดเจนมากว่าคน
อืม
burn out หรือว่าคนเหนื่อยล้ามากกับช่วง work from home
อืม
ก็ว่ามันเกิดจากการที่เราไม่เบรกด้วย แล้วก็มันเป็นความเครียดที่อยู่แบบอาจจะแบบอยู่ข้างหลังอะว่าแบบ
สะสม อืม
สะสมว่าแบบเหมือนเรากดดันแล้วเราไม่ได้เห็นว่ามันดีแล้วนะตอนที่เราทำอยู่หรือว่ามันต้องพักหรือมันอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
จนผู้บริหารเองเนี่ยเขาก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยยูต้องดูแลตัวเองก่อนนะ
อืม
สุขภาพสำคัญที่สุดอย่าลืมพักเบรกนะเขาก็แบบมีโปรโมชั่นออกมาไม่รู้ก็เคยเล่าฝนเอิร์ธฟังยัง
โปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นออกมา ว่า ถ้าภายใน quarter เนี้ยyou take วันลา3วันเนี่ยจะได้วันฟรี1วัน
โอ้ยจริงเหรอไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ใช่
อยากได้มากเลยอ่ะขอโปรโมชั่นนี้
เอ๊ะหรือว่าแบบ 4 เออ
ไหมอ่ะ
เออแบบ4ขอโทษ4ฟรี1 4ฟรี1ก็คือเนี่ยถ้าภายใน
โอ้โห
quarter เนี้ยถ้า take วันลา4วันจะได้วันหยุดฟรี1 วัน
หนุนแรกแจกแถมแม้แต่วันลากันเลยทีเดียว
ใช่ๆคือเขาก็พยายามคือเขารู้ว่าแบบอันนี้มันเป็นธีมที่เห็นชัดมากว่าคนแบบเหนื่อยแล้วก็ว่าเขาคง track จากหลายๆอย่างแบบชั่วโมงการทำงานแล้วเขาก็จะมีแบบ pulse check
สุขภาพจิต อืม
ใช่เขาจะมี pulse check ว่ายูรู้สึกยังไงทำงานวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้แต่ก้อยก็สงสัยนะว่ามันเป็นที่เพราะที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าหรือว่าที่อื่นทุกคนเป็นหมด
อื ม
อืมชั่วโมงยาวขึ้นมากเหมือนกันแล้วก็เหมือนที่ก้อยว่าเนาะว่าเราแบบไม่สามารถ
อืม อืม
อ่า cut off ได้เพราะบางทีเนี่ยตื่นมาปุ๊บก็เช็คอีเมลเริ่ม call เลยทำไปไม่ได้ไปไหนก็กินข้าวก็อยู่หน้า
อืม เออ อืม
อืม
คอม
อืม
ครับตอนเย็นจนดึกก็อยู่หน้าคอมอีกก็ยากมากเลยแล้วก็คิดว่า
อืม
อืม
สำหรับคนที่แชร์อพาร์ตเมนต์กับเพื่อนหลายๆคน
โอ้โห
หรือว่าที่บ้านมีแบบ
จริง กูดพอย
partner ทำงานด้วยมีลูกเล็กด้วยเนี่ยยิ่งลำบากเลยมีหลายๆคน
ลำบาก
ที่แบบ suffer เยอะเหมือนกันตอนแรก
อืม อ่า
อืม
คือก้อยว่าแบบมันน่าสนใจมากเพราะว่าตอนแรกคิดว่าโอ้โฮสบายเนาะทำงานจากที่บ้านเหมือนแบบ
<chuckles>
เหมือนก็คิดว่าหลายๆคนรู้สึกว่ามันสบายอะแต่ว่าความจริงแล้วแบบ
อืม
<chuckles> ตรงกันข้ามอะแล้วบริษัทได้ productivity เยอะมาก
อืม
จากการที่ไม่ต้องแบบ ให้คนเดินทาง
จริงจริง
แล้วฝนของเมืองไทยเป็นไงอะ
คือของเราเราอาจจะไม่ได้เล่ายาวเพราะว่าเราว่าที่ไทยทุกคนรับทราบเป็นอันดีแล้วว่าเป็นเหมือนกันคือเราของเราว่าในแง่มุมชั่วโมงการทำงานที่ยาวขึ้นหรืออะไรเป็นอยู่แล้วแต่เราว่าค่อนข้างยากคือเป็นอารมณ์ที่ว่า
อืม
เรามองว่ามันสิ่งที่ยากสำหรับเราคือการที่ติดอยู่บ้านนานๆนะมันทำให้เราคิดถึงแบบการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนคือเราขอแชร์ในแง่มุมเพิ่มว่านอกจากชั่วโมงที่ยาวนอกจากความเบิร์นเอาท์อะเราว่ามันเป็นสภาวะทางจิตใจมากกว่าที่แบบรู้สึกว่าโอ๊ยแบบถ้าอยู่ออฟฟิศคงสนุกกว่านี้เนาะหรือว่าบางทีอะเวลาที่เราทำงานเป็นทีมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสมมติว่าเราเองก็มีน้องๆที่เป็นลูกทีมของเราเราว่ามันจัดการงานหรือประสานงานค่อนข้างยากหรือว่ามันจะมีอารมณ์ที่พออยู่ที่ออฟฟิศใหญ่ๆใครมีอะไรก็เดินมาหาจ้าเม้าท์มอยพูดคุยคือเราว่ามันกลายเป็นแบบเหมือนงานทั้งหมดเลยที่คุยมันก็จะไม่มีความแบบ
อืม อืม
มาคุยกันแบบเจาะแจ๊ะแล้วนะไปนู่นนี่นั่นด้วยกันคือเราว่ามันเป็นเรื่องสภาวะจิตใจที่เรียกว่าค่อนข้างยากในการปรับตัวเหมือนกันแต่เราก็ชอบตรงที่เหมือนไม่ต้องเดินทางตื่นนอนก็ตื่นสายได้เริ่มงานเลยมีเวลาเป็นของตัวเองอยากจะออกกำลังกายก็ออกที่บ้านแต่ว่า เราว่ามันเป็นส่วนที่เป็นคล้ายๆกับ interaction ที่มันหายไปนั่นแหละประมาณนั้น
อืม
อืม
ใช่แล้ว ก็ของเราคร่าวๆประมาณนี้คือที่ไทยเราไม่อยากเล่ายาวเพราะว่าเราว่าทุกคนน่ะ น่าจะเจอสิ่งเดียวกันอยู่แล้วซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราว่าสุดท้ายอยากจะให้ทุกคนมองว่ามันเป็นแบบระยะยาวเนาะถ้าจินตนาการถ้ามันจะเกิดขึ้น1ปีหรือ2ปีต่อจากเนี้ยเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะอยู่รอดในสถานการณ์เนี้ยต่อไปได้ในหลายๆในระยะยาวก็อย่าลืมทำงานหนักแล้วดูแลใจแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเรา3คนถึงเวลาละคุยกันมาหวังว่าทุกคนน่าจะได้มุมมองใหม่ๆใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งถ้าเกิดว่าอยากรับ notification เมื่อมีวิดีโอใหม่จากเรานะคะวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Young Journey ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ครับ